สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนแลงๆมื้อนี้ กินข้าวน้ำซ้ำป่าแล้วก็พามาชม ต้นไม้มงคลเนาะท่านผู้ชมเนาะเบิ่งนู้นนี่ ปาทิโทคุณตาวิถีไทย อันนี้คือบอนสีชนิดหนึ่งใช่ไหม ถูกต้องท่านผู้ชมเลยอ่าเป็นบอนด่าง แต่เขามีชื่อว่า ถุงเงินถุงทองท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> อาจสิเป็นแบบ อ่ามันเป็นด่างแบบธรรมชาติแหละแต่ทีนี้เนี่ยเราก็เลยมองว่าโอ้ อันนี้มันเป็นด่างแบบธรรมชาติเพิ่นว่าบ่แม่นด่างแบบบอนสีเออ เพราะฉะนั้นเลยเขาก็เลยคิดว่าอ๋อ อันนี้ก็มีความสวยงามเป็นแบบอัตลักษณ์ของตัวเองเห็นไหมถุงเงินถุงทองด่างนี่ท่านผู้ชมเอ้ยใบของเรานี่ ลักษณะเหมือนมีเส้นมีอันนี้นี่เห็นบ่ เป็นถุงๆนี่นี่นี่ด้านหลังเขาบอกว่าอันนี้แหละคือถุงเงินถุงทองเพิ่นว่าโบราณโบราณเพิ่นว่าปลูกไว้กะสิมีเงินเก็บเงินถุงเงินถัง <laughs> เออปาทิโทใบนี้พิลึกทองทั้งเทิงเด้ท่านผู้ชมปาทิโท ทั้งเทิงแห้งพิลึกท่านผู้ชมเอ้ยเอาเอาเบิ่งคืนลีกลีกลีกเงาแน่คุณตาวิธีไทยอย่าบังเงาเพิ่นว่า <laughs> เออบังเงานะเบิ่งนู้นนี่อ่ามันซ้อนกันอยู่ท่านผู้ชมอุ้ยตัวนี้ แห้งปีกกว้างออกไปเนาะท่านผู้ชมเนาะตัวนี้เบิ่งนู้นนี่เป็นคลื่น เป็นคลื่นทั้งหลังนี่เบิ่ง ยักยัก เป็นลายพรางลายทหารได้ท่านผู้ชมเอ้ยนี่นี่เห็นบ่นี่ตัวนี้แบบฮับฮับแล้วก็มีแบบลายพรางเออโอ้คุณตาวิถีไทย ต้นนี่คือสูงโจโก้ขึ้นเพียงเอิก เออเพียงเอิกตัวนี้คนเตี้ยได้เพียงเอิกเออเพียงเพียงนมไปว่าง่ายๆไปเพียงนม <laughs> ถุงเงินถุงทอง เป็นอะไรที่เป็นมงคล คุณตาวิถีไทยเอ้ย ถ้าได้เอาไปปลูกไว้ในโรงแรมเนาะหรือว่าอยู่ใน สวนของต้นไม้มงคลนี่ของโรงแรมนี่คือสิคักคือสิงาม เวลาที่แขกไผไปมา คนที่มาพักที่โรงแรม เวลากระเจ้าผ่านมาในป้ายโรงแรมเนาะเห็นโอ้ โรงแรมอันนี้ทำไมสวยจังเลยดูซิดูซินี่ มีต้นไม้มงคลยืนตระหง่านอยู่ทั้งป้ายหน้าโรงแรม สวยมากว่าซั่นเอาอย่างนี้เรามาพักโรงแรมนี้ก็แล้วกันเพื่อนว่า <laughs> เออมันมีแนวส่วนแนวส่วนให้ อ่าลูกค้านี่มาแม่นบอกท่านผู้ชม แม่นหยังก็แล้วแต่ที่มันเบิ่งแบบสมมติว่าเฮือนซานลานแป้นนี่เนาะเออถ้ามีอะไรที่เป็นสวยๆงามๆอยู่ด้านหน้าคนก็เลือดเบิ่ง ถ้าอะไรที่มันเป็นหกๆมีแต่กกไม้ตายซากยืนตายซากอยู่แห้ง อ่ากระถางต้นไม้ก็ล้มคว่ำตะแคงลงแตกเครื่องนึงแบบนี้โห บ่อยากค่อยดีปานใดเอออยู่หน้าเฮือนกระถาง ล้มตะแคงดินแตกระแหงแล้วก็กระถางก็แตกพร้อมเออไม่ได้รับการดูแลจากเจ้าของบ้านหน้าเฮือนหก มีแต่ต้นหญ้าคัดหญ้าคาขึ้นรกรุงรัง อ่าบ่มีความสวยงาม แต่บ้านไหนที่มีต้นไม้สวยๆโดยเฉพาะนี่นี่ถุงเงินถุงทองนี่เป็นลายเป็นปื้นขึ้นนี่ปาทิโท โรงแรมอันนี้คือคักแท้ว่าซั่น แขกที่มาพักที่โรงแรมเพิ่นลงไปกินข้าวตอนเที่ยง ตอนแลงตอนเช้าเนาะผู้จัดการ ต้นไม้มงคลที่อยู่ในสวนนั่นน่ะคือถุงเงินถุงทองใช่ไหมคุณว่าถูกต้องถูกต้องครับเออนี่คือถุงเงินถุงทองว่า อ่า เราอยากได้เอาไปปลูกจะทำยังไงเนาะผมว่าโดยเฉพาะไอ้ตัวที่เป็นลายด่างๆนี่ใบด่างๆสวยๆนี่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 สวยๆด่างๆนี่อยากได้เอาไปปลูกจะทำยังไงผู้จัดการผู้จัดการบอกว่า นโยบายของโรงแรมเราไม่ได้ขายต้นไม้มงคลครับท่านประธานว่าซั่นโอ้ ผิดหวังหน้าอยากเศร้าลงทันทีเลยเนาะเออเห็นตัวงามๆแล้วก็แบบถูกปฏิเสธนะอยากซื้ออยากซื้อบ่ได้คอดอกอยากซื้อว่าง่ายๆไปมันงาม เอออยากเอาไปปลูกเป็นต้นไม้มงคล บัดนี้ เวลาที่เช็คเอาท์ออกเนาะ ผู้จัดการก็เลยบอกว่า ท่านครับ ต้นถุงเงินถุงทองที่ท่านอยากได้ รอท่านที่เคาน์เตอร์ด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับว่าซั่นเอ้าถุงเงินถุง ท่าน ผู้จัดการหมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่าถุงเงินถุงทองที่ท่านอยากซื้อแต่เราไม่ขายแต่เราจะมอบให้ท่านเป็นกระเช้าของชำร่วยเออมอบให้กับท่านว่าซั่นป้าที่โทดีใจขนาดอืม ผมนี่ไปร้อยย่านเอ็ดเจ็ดย่านโรงแรม บ่เคยมีจักเทื่อที่สิได้กระเช้าของชำร่วยที่เป็นต้นไม้มงคล มีแต่โรงแรมของผู้จัดการนี่แหละ โอ้ถ้าได้ต้นนี้ไปแม่พันธุ์ต้นนี้นี่มันมีความด่างสวยงามมากครับผู้จัดการขอบคุณมาก เราจะให้คะแนนกับท่านว่าซั่นหยิบ เอาดาวขึ้นมาให้เนาะหยิบเอาดาวขึ้นมาให้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าดาว โรงแรมของท่านนี่ บ่แม่นว่าได้มาย้อนคณะกรรมการมาตรวจนั่นนี่นี่นั่นแล้วก็ให้คะแนนห้าดาว แต่ที่ท่านได้ห้าดาวเพราะว่าแขก มาพัก ลูกค้ามาให้คะแนน นี่ จังสิถูกต้อง ระดับห้าดาวนี่ต้องให้คนที่มาพัก ให้คะแนนจังสิฮู้ว่าอ๋ออันนี้ระดับห้าดาวสมชื่อ เป็นอะไรที่แบบประทับใจมาก ตอนที่เข้าไปก็ประทับใจตั้งแต่แรกๆเห็นต้นถุงเงินถุงทองเห็นบอกประทับใจครั้งแรกล่ะอ่า มีความสุขที่เห็นต้นไม้สวยๆเข้าไปข้างในได้รับการต้อนรับ การบริหารจัดการดูแล take care ลูกค้าสวนต้นไม้มงคลที่ลูกค้าอยากเด้งอยากเบิ่งอยากหยังพาไปนะแนะนำ ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้เออแล้วเวลาเช็คเอาท์ออก ก็ยังมีต้นไม้มงคล มอบเป็นของกำนันอีกป้าที่โทษ พิลึกพิลึก <laughs> เราจากท่านไปแต่ ใจเราอยู่ที่นี่เพื่อนว่าโอ้โห ผู้จัดการ ขอบคุณครับท่าน แค่ท่านคิดถึงเรา เวลาที่จะมาพักโรงแรมเวลาที่จะจัดกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ขอให้ท่านคิดถึงเราเราก็ดีใจแล้วล่ะครับนั่นก็หมายความว่าอ่าเป็นการผูกขาด เนาะเออทำ เอ็ม โอ ยู ในใจแหละทำ เอ็ม โอ ยู กับลูกค้าในใจแหละว่า ครั้งต่อไปนี่เออเวลาที่มี อ่ากิจกรรมสิจัดอะไรต่างๆนี่เพิ่นสิคิดฮอดโรงแรมอันนี้ได้เออ เออเพิ่นสิคิดฮอดโรงแรมอันนี้ได้ ในห้างทองเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทยเอ้ย เออ ถุงเงินถุงทองที่คุณตาวิถีไทยเอามารีวิวมานี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบสวยงาม อืม ถ้าได้ถุงเงินถุงทอง ต้นไม้มงคล ไปไว้ในกระถางมังกร ซึ่งเป็นกระถางมงคลคือกันเพิ่นว่ามันเป็นอะไรที่เหมาะและก็แมทเข้ากันได้ดีมาก <laughs> โอ้ ได้การได้การเออ บัดนี้มีคนมาถามว่า ในห้างทองเอ้ย ถ้าหากว่าถุงเงินถุงทองอันนี้นะเออเอาไปปลูกไว้ อยู่ใส ป้ายชื่อของท่านก็จะอยู่ที่นั่นเราจะประชาสัมพันธ์เพิ่นว่าขอบคุณมากในห้างทองเพราะว่าเวลาที่มอบกระเช้าของชำร่วยให้กับลูกค้าที่มาซื้อทอง แลกเปลี่ยนทองและก็ขายทองนี่เพิ่นสิเฮ็ดป้าย อ่าป้ายชื่อของห้างทองเพิ่นไว้ตรงนี้พร้อมเนาะนี่นี่เวลาที่อันนี้ไปใสไปตั้งอยู่ในห้องรับแขกห้องนั่งเล่นหรือว่าตรงชายคา เนาะตามอ่าระเบียงบ้านต่างๆนี่เออไปห้อยไว้ในในนั่นนี่นี่นั่นเนาะหรือว่าในอ่าอะไรก็แล้วแต่อืม ก็สิมีป้ายชื่อ ของโรงแรมของผู้จัดการและกับป้ายชื่อของในห้างนี่ติดไปนำอืม ต้นถุงเงินถุงทองต้นนี้ท่านได้แต่ใดมาว่าสันอ๋อ ก็ไปซื้อทองที่นายห้างทองนั่นสิอ่าถึงได้โอ้ ห้างทองห้างไหนนะวานบอกว่าสันนี่ไงนี่ไงป้ายชื่อห้างทองอยู่ในกระถางนี่ไงว่าสันโอ้รีบไปได้ เดี๋ยวสิเบิดโปรโมชั่นก่อน <laughs> เออแต่ว่าในห้างทองเพิ่นก็ให้ทางเลือกเนาะเพิ่นบอกว่านอกจากลูกค้าจะเลือกถุงเงินถุงทองแล้ว ต้นไม้มงคลอื่นๆก็ยังสามารถที่จะเลือกได้เนาะอย่างเช่นอ่า ว่านสี่ทิศสีแดงนี่นี่ ฟิโลเดนรอนเออนี่เห็นไหมนี่นี่นี่ป่าที่โทสวยๆงามๆหรือจะเป็นผู้ด่างนะหรือจะเป็นต้นอ่าสับปะรดสี หรือจะเป็นอโกนิมาเนาะแก้วกาญจนากวักโพเงินเอ่อว่าน อ่า มหาลาภนี่ว่านมหาลาภหรือจะเป็นช่วงนี้กำลังบอลเนาะบอลสีนี่เออเอามาให้ท่านเลือกอืมบอกว่าสิเป็นชายชนนางไหมหรือพระนครเห็นว่า <laughs> เออในห้างเออเอาพระนครนางไหมหรือว่าชายชนมาเป็นของชำร่วยให้กับลูกค้านี่เซอโอ้ยันขาดทุนอยู่เพิ่นว่า <laughs> ในห้างทองเพิ่นบอกว่า ผมไม่ขาดทุนหรอกครับ เพราะว่านี่คือการคืนกำไรให้ลูกค้าเพิ่นว่าป้ายอดขนาด ยกโป้ให้ในห้างทองเลย ลูกค้าคือคนที่มีพระคุณกับเรามาซื้อทองมาขายทองมาแลกเปลี่ยนทองเพราะฉะนั้นแล้วแค่ชายชนนางไหมหรือพระนครนี่จิ๊บจิ๊บเพิ่นว่า เป็นกระเช้าของชำร่วยได้สบายมากเพิ่นว่าบอนสีนี่ผมสามารถไปหามาได้แล้วก็เอามาเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์เอามาผ่าหัวแล้วก็จะได้จำนวนมากเพิ่นว่าเอ้ยได้การได้การ มีความรู้ในเรื่องการผ่าหัวอีกเพิ่นว่า <laughs> เออเออเออ ดีมาก ห้างทองอันนี้อยู่ใสเพิ่นว่าเดี๋ยวสิไปตามซื้อว่าว่าเอออยากได้ชายชนอยากได้ชายชนอืมนางไหมก็ได้เพิ่นว่า <laughs> พระนครนี่คือสิเอ้ยคืออยากไกลแน่จังหน่อยเพิ่นว่าไกลไกล โอ้โห ขอบคุณมากครับ นายห้างทอง มีคุณยายท่านหนึ่ง เพิ่นบอกว่าเพิ่นในห้างเนาะปลอมตัวออกมาด้านนอกด้านนอกห้างเพราะว่าตามปกตินี่ เวลาร้านค้าห้างซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าโรงพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีคนจำนวนมากนี่ต้องมีบัตรคิวได้ ต้องมีบัตรคิวก็บอกว่ายาย ได้บัตรคิวที่เท่าไหร่ล่ะสิเข้าไปซื้อทองน่ะยายเพิ่นบอกว่าโอ้ ได้ที่หกสิบอืมหลานชายเอ้ยได้ที่หกสิบหลานชายเอ้ยว่าซั่นเออเสียงอยากเท่าๆแน่จังน้อย <laughs> เออเพิ่นออกมาด้านนอกเด้แต่งตัวปกติส่วนมากในห้างทองนี่เพิ่นสิบ่ใส่ทองเออเอออาๆนะในแหวนก็มีแค่วงเดียวนี่แหวนแต่งงานเพิ่นเอออยู่ในข้อนี่ก็เป็นเส้นน้อยๆนะเออแค่นั้นแหละอืม คนที่เขามีจริงๆส่วนมากเขาก็สิใส่เป็นธรรมดาใส่เสื้อมอห้อมผ้าขม่าคาดพุงรองเท้าแตะออกมาถามยาย ร้านทองด้านข้างนี่ซ้ายขวานี่กะตระกูลเดียวกันเพิ่นว่าแม่แม่อันนี้ก็แม่อันนั้นก็แม่เออ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ทองก็มาจากโรงงานเดียวกันยาย ราคาเท่ากันคือกันมาตรฐานคือกันรับประกันคุณภาพคือกัน ยายบอกว่าจ้ะยายบอก <laughs> บ่ได้ปฏิเสธ แต่ว่ายายมาซื้อร้านนี้เพราะว่ายายอยากได้ต้นไม้มงคล ห้างทองห้างนี้เพิ่นว่าเออป้าจิโท ในห้างเพิ่นยิ้มยิ้มอยู่ในใจนะโอ้เออลูกค้าเฮานี่ได้การมีทุกรุ่นทุกเพศทุกวัย จริงๆเพิ่นก็อยากให้มาซื้อร้านเพิ่นนี่แหละแต่ว่าทำทีท่าทางบอกว่าร้านพุ่นก็มีร้านพี่ก็มีแต่ว่าต้นไม้มงคลที่ในห้างทองเอามาในมือนี้นี่เป็นถุงเงินถุงทองซึ่งสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าเป็นอย่างมากโอ้ได้การ <laughs> เออ โรงเรียนแห่งหนึ่ง ในระดับประถม คุณครูในชั่วโมงศิลปะเนาะ นักเรียนลูกๆนักเรียนหยิบกระดาษดินสอขึ้นมาแล้วก็วาดต้นถุงเงินถุงทองเพิ่นว่าเออ หนึ่งชั่วโมงถัดจากนี้ไปให้พวกเธอวาดแล้วก็ระบายสีนะเอาให้เต็มที่เลยดูสิความด่างของเขานี่ลายเหมือนลายแบบโอ้ไม่เหมือนใครสวยงามอืมคุณครูว่า วิถีไทย เธอวาดได้หรือเปล่าท่านวิถีไทยบอกว่า วาดได้ครับคุณครู ผมตะลึงในความสวยงามของต้นไม้ต้นนี้ถุงเงินถุงทองต้นนี้ ถ้าผมโตขึ้น ผมจะเอาต้นถุงเงินถุงทองอันนี้ มาทำเป็นต้นธุรกิจ สร้างเสริมอาชีพจะได้ไหมครับคุณครูว่าซั่นโอ้วิถีไทย ดีมากวิถีไทยเอ้ย เพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่ ยุคสถานการณ์โควิดนี่ อืม หลายครอบครัวขึ้นมาจากกรุงเทพนะ ลงมาเออเออขึ้นหรือลงเออลงลงกรุงเทพเนาะหรือว่าขึ้นมาจากกรุงเทพเออมาอยู่ตาม มาอยู่ตามบ้านเฮานี่แหละเออตามถิ่นอีสงอีสานเฮาบางครอบครัวก็เปิดร้านขายต้นไม้ ขายทั้งในเฮือน ขายทั้งตลาดขายทั้งออนไลน์ว่าซั่นโอ้ดีมากแต่ครูขอแนะนำเธอนะ ให้เอาต้นไม้อื่นๆขายด้วย เพราะว่าเวลาที่มีลูกค้ามาถามมาอะไรนี่ จะได้มีนะวิถีไทยนะเออเสน่ห์จันเขียวมีไหมมีเสน่ห์จันขาวมีไหมมีเสน่ห์จันแดงมีไหมมีเสน่ห์จันดำมีไหมมีนะมีหมด เพราะฉะนั้นแล้วนี่มันก็จะเป็นอะไรที่เราจะให้ลูกค้าอยู่กับเราทั้งครบมาสัน ครับคุณครู <laughs> บัดนี้มาในระดับมหาลัยบัดนี้เออวิถีไทยเติบใหญ่ขึ้นมาเออไปหาทำงานผู้และรับจ้างทั่วไป กลับขึ้นมาคัดเลือกทหารบ่ติด เพราะว่าความสูงบ่ได้เนาะร้อยห้าสิบสองเขาเอาร้อยหกสิบ ไม่ถึงเพิ่นว่าเออดีหนึ่งประเภทหนึ่งดีหนึ่งประเภทสองเนี่ย ไม่ต้องจับใบดำเพราะคนจับใบดำใบแดงนี่ก็สิเอาน้อยอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามีชายฉกรรจ์นี่ สมัครหลายว่าง่ายๆไปเออสมมติว่าปีนี้นี่เขาสิเอา หนึ่งพัน คน แต่ว่ามีคนสมัครแล้ว เก้าร้อยบัดนี้เขาก็สิจับใบดำใบด่างแค่หนึ่งร้อยคนเท่านั้นเนาะเออมันเป็นลักษณะแบบนี้เอาลายบ่ได้เอาลายพัด เอาลายเพราะว่าบ่มีเข้าเลี้ยงทหารได้ไปกองทัพมันต้องมีกฎเกณฑ์ว่าเออ หนึ่งพัน คนนี่โม มัน หนึ่งพัน กองร้อยได้หนึ่งเออโอ้หลายหลายคนพันหนึ่งบ่แม่นน้อยเออปีหนึ่งนี่ซื้อข้าวซื้ออย่างพอแห้ง <laughs> บ่ติดก็เลยมาเรียนกศน มาเรียนภาคเสาร์อาทิตย์อ่านี่กับมาเรียนภาคเสาร์อาทิตย์นี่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 ใน ในมหาลัยนี่เออ ติงติงติงอาจารย์ส่งข้อความเข้าไปทาง Messenger หรือว่าทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นิสิตนักศึกษาทุกท่าน สัปดาห์หน้า ให้พวกสัปดาห์นี้ให้พวกเธอไปหาข้อมูลเกี่ยวกับถุงเงินถุงทองเนาะที่มีความสวยงามไปดูซิประวัติของเขามาจากประเทศไหนมาจากประเทศเราหรือเปล่าหรือ อ่าเป็นการกลายพันธุ์จากต้นนั้นต้นนี้ วิธีการเพาะปลูกวิธีการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์วิธีทำเอาไปขยายพันธุ์เพื่อการอาชีพนี่ทำอย่างไรต้นนี้ราคาเท่าไหร่เอามาให้หมด เออสัปดาห์หน้า พวกเธอก็จะมารวบรวมเป็นเล่มกัน พอวันเสาร์อาทิตย์มา อาจารย์ก็บอกว่าวิถีไทย เธอเป็นคนแรกที่จะออกมา present หน้าห้อง เออ นี่นี่เห็นไหมนี่นี่ออกมาเลย แล้วเวลาที่เธอพูดก็ให้เพื่อนๆถ่ายรูปไว้ถ่ายเอกอ่าถ่ายวิดีโอไว้เนาะแล้วก็บันทึก บาทนี้พอทำเป็นเล่มเสร็จเรียบร้อยแหละ อาจารย์เพิ่นบอกว่า เราจะเอาไปเก็บไว้ในห้องสมุดนี่ก็ดีอยู่เนาะดีอยู่ เวลาที่คนสิมาสืบค้นหาข้อมูลต่างๆนี่ เข้าไปเบิ่งในหนังสือเล่มนี้จบเลยคือเขียนโตใหญ่ๆเลยถุงเงินถุงทอง <laughs> เออแต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด อาจารย์เพิ่นบอกว่า แม้นเราจะรวบรวมไว้เป็นเล่มแล้วก็ตาม อาจารย์จะให้พวกเธอคีย์ข้อมูลลงในเว็บไซต์ใน Facebook ใน YouTube ว่าถุงเงินถุงทองนี่ มี อะไรที่เกี่ยวกับเขาทั้งหมดเลยเนาะตั้งแต่ชื่อประวัติความเป็นมาการเพาะปลูกขยายพันธุ์ทุกอย่างเอ่อจบเลยคือบ่ต้องไปหาดูในห้องสมุด เพราะว่าในห้องสมุดนี่เฮาก็บ่แฮบ่แน่ใจว่าอาจจะมีคนติดเชื้อโควิดอะไรสักคนหรือเปล่าเนาะอาจจะมีคัตเตอร์คัต อะไรสักอย่างเออที่เขาว่ากันนะคุณตาวิถีไทยก็บ่เข้าใจดอกครับว่าคัตเตอร์คืออะไรเอ่อมีดคัตเตอร์บ่หรือว่าคัตเตอร์นี่คือ คนที่ติดเชื้อแล้วไปอยู่ตรงนั้นเออแบบนี้เป็นต้น <laughs> เออพยายามเข้าใจความหมายคำว่าคัตเตอร์นะเออคัตเตอร์ใหม่คัตเตอร์เก่าเออ <laughs> เออบาดนี้ ถ้าหากว่าเฮาไปนี่เฮาก็ต้องระมัดระวังเนาะเพราะว่าอย่างเพราะว่าอ่าคนที่ไปนี่จะต้องมีการสวมหน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลผ่านจุดคัดกรองเนาะเออเพื่อสิได้หา ป้องกันและก็การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ถ้าเราเอาข้อมูลลงไปในเว็บไซต์ใน YouTube ใน Facebook คนที่เข้าไปหาข้อมูลก็ดูในบ้าน ดูผ่านโทรศัพท์ โอ้ได้การได้การขอบคุณอาจารย์มากๆที่สร้าง ข้อมูลอันนี้ขึ้นมาสร้างเว็บไซต์เพื่อที่ให้ข้อมูลถุงเงินถุงทองอันนี้ไปอยู่เนาะปฏิโทได้การได้การ บาดนี้ อาจารย์ที่เอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทยเอ้ยเออ ถุงเงินถุงทองนี่ ตามเอ็ดเอ็ดมันอย่างก็อัตลักษณ์ของเขานี่เป็นต้นไม้มงคลอยู่แล้ว ผมบ่จำเป็นต้องเอาไปทำเป็นวัตถุมงคลเลย แค่เอามาปลูกที่บ้านเอามาปลูกตรงกระถางตั้งไว้ตรงที่ใดที่หนึ่งก็จะเป็นต้นไม้มงคลโดยอัตลักษณ์ของเขาโอ้อาจารย์เพิ่นว่าจังสั้นได้แต่ถ้าหากว่าผมเอาไปเฮ็ดวัตถุมงคล คนที่ได้ไปนี่จะต้องเป็นคนดีมีคุณธรรมกตัญญูรู้คุณต่อคุณบิดรมารดาครูบาอาจารย์วัตถุมงคลกะจังสิมีฤทธานุภาพเพิ่นว่าโอ้ได้การได้การขอบคุณอาจารย์มากๆที่ เวลาที่เพิ่นสิให้วัตถุมงคลกับบรรดาลูกศิษย์นี่เพิ่นก็สิมีกุศโลบายเนาะพร่ำสอนให้ลูกศิษย์ลูกหานี่เอ่อปฏิบัติ ในสิ่งที่เป็นดีๆทั้งนั้นเลยอืมขอบคุณอาจารย์มากๆ นายห้างทอง กับผู้จัดการเพิ่นเป็นเสี่ยวเฮยกันวันนี้วันหยุดวันหยุดเพิ่นว่าฝนก็อยากตกไปปล่อยแน่ละเออ เลิกงานแล้วเฮาไปหายายกันเนาะเพิ่นว่าไปหายายพอลงไป อ่าฮอดเพราะว่าร้านอาหารของคุณยายนี่สิอยู่ตรงกลางพอดี ห้างทองก็สิอยู่ด้านขวาทางร้านค้าของคุณยาย ธนาคารก็สิอยู่ทางด้านซ้ายทางร้านของคุณยายเนาะก็มาเจอกันพอมาเจอกันปุ๊บนี่เออ ตินตินเห็นสองคุณน้ามา ยาย ผู้จัดการน้าผู้จัดการกับน้าห้างทองมาแล้วว่าซั่นเออเออเอาเอาไปถามสองคนสิ ว่าอ่าทานอะไรมาแล้วหรือยังว่าซั่นอืม ยายครับ ผมไปถามแล้ว ทั้งสองบอกว่ารับ กับข้าวเหมือนเดิมว่า <laughs> กับข้าวเหมือนเดิมของผู้จัดการก็คือข้าวผัดไข่ดาว กับข้าวเหมือนเดิมของนายห้างทองก็คือกับเพรารวมไข่ดาวโอ้ ได้การได้การ เออเวลาที่อ่ากินข้าวน้ำซ้ำป่าเสร็จแล้วนี่เนาะยายกับมามันมาปั๊บเป็นยังไงบ้าง เย็นนี้คุณตาวิถีไทยเอาอะไรมารีวิวหรือสันเราถามเบิ่งซื้อดอกเออเราเบิ่งเราก็เบิ่งคือกัน โอ้คุณตาวิถีไทย เอาถุงเงินถุงทองมารีวิวครับคุณยายว่าซั่นเออคุณตาเพิ่นก็มีอยู่ต้นเดียวนั่นแหละต้นเดียวสองต้นเพิ่นว่า <laughs> แม้นว่าผมจะทักเข้าไปเออคุณตาขายให้ได้ไหมต้นนี้เราก็สิบอกว่าขอบคุณครับที่แวะมารับชมเสริมแรงให้กำลังใจครับเบิดเท่านี้เราบ่ได้ตอบเฮาซ้ำว่าสิขายบ่ขาย เออ ยายเตรียมไว้ให้เธอทั้งสองแล้ว คนละสิบต้นพอไหมว่าซั่นป้าที่โท ขอบคุณมากยายเอ้ยลูกค้ากำลังต้องการพอดีเลย คนละสิบต้นนี่โบแม่นธรรมดาได้เออคนละสิบต้นนี่โอ้เบิ่งนก ผมก็จะเอาไปขยายพันธุ์ เอาไปเป็นกระเช้าของชำร่วยให้ลูกค้าว่าซั่นเออคงจะเป็นที่ประทับใจมากเลยโดยเฉพาะถุงเงินถุงทองด่างโอ้โอ้โอ้ได้การได้การเออเอาละ สำหรับมื้อนี้เนาะเอาตินติน เอาขนมไปกินว่าซั่นเออตินตินขอบคุณครับคุณน้าทั้งสองเกือบลืมตินตินแล้วนะเนี่ยว่าซั่น <laughs> ตินตินก็ยิ้มขอบคุณครับไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่เวลาเพิ่นให้ขนมให้ของให้ยังก็ตามอันนี้เป็นเรื่องที่ดีของมารยาทของเด็กไทยเนาะเออดีมากตินตินเออ เอาละสำหรับมื้อนี้ขอท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมุ่งหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกปกป้องคุ้มครองท่าน ปกป้อง คนญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และก็สัมภเวสีผีวิญญาณชั่วร้ายและกับปีศาจที่สิล่อลวงให้ทำบาปและก็ตกนรกเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับมื้อนี้พระเอกของเรื่องก็คือถุงเงินถุงทองไม้มงคล ครับ ท่านผู้ชม